ป่าตองคอมแบทประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายนนะครับ เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการ เป็นการเจอกันระหว่างอภิสิทธิ์กับดีแลนนะครับ นักชกจากออสเตรเลีย น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 147 ปอนด์ครับ ส่วนสูง 170 ต่อ 175 อายุ 23 ต่ออายุ 30 นะครับ อภิสิทธิ์นั้นพักและฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโชคดีมวยไทยครับ 60 ไฟต์นะครับ ชนะ 45 แพ้ 10 เสมอ 5 ครับ โอ้โห เสมอเยอะนะครับ ในขณะที่ดีแลนนั้น 10 ไฟต์ครับ ชนะ 5 แพ้ 4 เสมอ 1 ครับ อภิสิทธิ์นี่ต้องบอกว่าเป็นจอมเก๋าแล้วครับ ระยะหลังนี่มาพักและฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโชคดีมวยไทยนะครับ เป็นนักชกจากพังงาครับ ในขณะที่ดีแลนนั้นเป็นนักชกจากออสเตรเลีย พักและฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแม็กซิมัมมวยไทยครับ สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สุทธิกุลครับ เรามีมวยให้แฟนมวยได้ชมกัน 5 วันนะครับ เริ่มจากวันจันทร์ครับศึก PK1 Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน พฤหัสบดีครับป่าตอง Fight Night โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสด แล้วก็วันเสาร์ครับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน ปิดท้ายที่วันอาทิตย์นะครับกับป่าตองคอมแบทโดยฝีมือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีครับ ภายใต้การสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลนะครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้ พร้อมทั้งในนารีสอร์ทแอนด์สปาบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ เสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงในนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ
วันนี้3คู่ ดุดันเหลือเกินครับพี่อ้นครับ
โอ้โห
ไม่ครบยก เอาละครับเดินทางถึงมวยคู่ที่4ครับ มุมแดงนี่ ชื่อยังกับอดีตนายกเลยนะอภิสิทธิ์
<laughs>
<laughs> โชคดีมวยไทยครับ
ย้อนถึงคู่ที่ผ่านมานะครับ ต้องชื่นชมกรรมการวุฒิพัฒน์ชมขุนนะครับ แต่ดูแล้วว่าคือมวยนี่ไม่จำเป็นจะต้องออกอาการให้เห็นนะครับ
ครับผม
แค่ดูแล้วว่าสู้กันไม่ได้ ก็กรรมการก็มีสิทธิ์ที่จะจับได้
ใช่คือปล่อยไปก็อันตราย
นะครับ ใช่ครับ
ต้องบอกว่าอันตรายครับเพราะว่า
ไม่มีโต้ไม่มีเถียง
ใช่ แล้วก็ทางด้านโอมาโชนี่คือสไตล์นักชกต่างชาติ
เขาไม่มี
คือ ใช่ครับ
อ่อนข้อให้อ่ะ
ใช่ครับเขาไม่มีว่ายก5แล้วนะติดชึ่งติดชึ่งมันไม่
ใช่ครับ
เขาใส่ตลอด
คืออย่างนี้ทำให้เกมการชกนี่สนุกขึ้น
ถูกต้องครับ
วันนี้นี่ต้องบอกว่ารูปร่างปาดหัวตัวเท่าแล้วครับคู่นี้วันยุทธรวมพลครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที
มุมแดงเนี่ย
โชคดีมวยไทยนี่ เพิ่งจะเปิดตัวนะครับ
เป็นของ ดอนคิงนี่แหละทีมงาน ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทย
โอ้ แต่พอเปิดตัวปั๊บนี่ ยอมรับเลยนะครับว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวการดูแลนักมวยในค่ายนี่ถึงครับ ดูอย่างใบไผ่นี่ต้องบอกว่า โอ้โห
ดีนะ
คือกลายเป็นคนละคนเลยแต่อย่าคิดถึงฟอร์มล่าสุดนะ ที่แพ้อลัน
ใช่แต่ก็โอเคอยู่นะครับ
ก็โอเคอยู่นะครับ
ก็คือเป็นค่าย ที่เปิดมาไม่นาน เพิ่งเปิดในปีนี้เอง
แต่ผลงานระดับ5ดาวแล้วครับ
ผลงานเขาดีครับ
โอ้แต่ ดีแลนนี่ ดูครับ รอยสักที่ตัวนี่บ่งบอกถึงความรักในศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วก็ความรักในเมืองไทยแหละครับ
คือสักแล้วไม่เจ็บใช่ไหมพี่อ้น
<laughs>
แกบอกคือว่าสักคือไม่กลัวเข็มอ่ะ
คนไม่กลัวเข็มครับ
แต่ว่าจะกลัวแข้งหรือเปล่าเดี๋ยวรู้ครับ
ขวาด้วยกันทั้งคู่เลยผมพยายามจะตบด้วยหมัด 1-2 ครับดีแลน พยายามจะลงล่างครับนักชกจากออสเตรเลีย รูปร่างนี้ต้องบอกอย่างหนาเลยนะครับ
แต่ส่วนสูงก็พอๆกันนะพี่อ้น
โอ้ย นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยลูกแก้ลูกกันครับ เห็นกวาดลานโชว์ซะเลย
จังหวะยืนขาเดียวก็เรียบร้อยครับช้อนไปเลยครับ
จังหวะวางซ้ายเจอแข้งขวาสวนเลยครับ มาแล้วครับโอ้
โอ้ยอ้าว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 
โอ้โอ้ยโอ้ย
อ้าว ยางออสเตรเลียยางออสเตรเลียเป็นยังไงพี่อ้น
ยาง แกล่งหรือเปล่าครับโอ้โหโดนเข้าไปนี่ต้องยกเลยครับดูครับ APISITวางขวาโอ้ย พยายามจะตบด้วยหมัดแล้วครับดีแลน กดแขนอยู่เลยครับว้า ลื่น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 
โอ้โหครับ หัวเจาะยางนี่ แม่
โอ้โห
อภิสิทธิ์ครับอภิสิทธิ์
พยายามจะขวางหน้าแล้วครับอภิสิทธิ์ ดีแลนเดินหน้า ขยับโอ้ลงล่างแล้วครับ
โอ้ยครับแม่ โอ้ยางออสเตรเลียว่ายังไงครับเจอหวดแล้วครับโอ้คืนด้วยหมัดครับโอ้โหอย่านะครับอย่าเผลออ้าวหัวสูงครับก้านคอครับ
โอ้ย โอ้โห ระวังล่างนี่แกขึ้นบนอ้าวโอ้ยดอกนี้ ถึงกับสายหน้า โอ้แต่ใจแกนี่เกินร้อยแล้วครับ ไม่กลัวใจมันรักครับ
เอาละครับ ปิดเกมเร็วเลยหรือเปล่าครับรอดไม่รอดครับ
โอ้โห โอ้
ว่ายังไงครับโดนไปอีกหนึ่งนับ ตรงที่มุมน้ำเงินนี่แหละครับ
เวลายังเหลือทันหรือเปล่าครับดูครับ โอ้โห ระฆังช่วย
ระฆังช่วยแล้ว เอาละครับนี่ หวดครับ เขาแรกกึ่งเจาะยางครับแล้วก็ขึ้นบนครับเนี่ยจังหวะนี้ครับ
หลอกจะลงล่างนะครับแล้วขึ้นบนแล้วนี่จังหวะเกี่ยวนี่โอ้โห พูดตรงๆนี่ขาแทบหักเลยครับเอฟ
แม่แต่ก็ใจเกินร้อยครับ ลุกขึ้นมาแล้วก็โดนครับเนี่ยไม่บังครับ โอ้โห 3-4 เมตร ยังลุกขึ้นมาอีกครับ
โอ้โห ใจแกสู้จริงๆครับ นี่ครับไม่กลัวใจมันรัก
โอ้โหครับ ยอมใจแกจริงๆครับ อยู่ที่ว่าทีมงานแหละครับ กลับมาได้หรือเปล่าครับแก้เกมแล้วกลับมาได้หรือเปล่าครับ ทีมงานแม็กซิมัม muay thai
ต้อง ยืมคำพูดที่บอกว่าอะไรนะ เกือบจะหลับแต่กลับมาได้แต่ต้องพิสูจน์ครับ
มาได้หรือเปล่าครับ
มาได้หรือเปล่าครับ
โดนไป2นับนี่
โอ้โหแล้วระฆังช่วยนะครับ มาดูครับยกที่2นะครับ ว่ากันต่อครับ ยกที่2ของอภิสิทธิ์ครับ
โอ้แกไปเตะขาเขาก่อนเลย <laughs> แล้วก็โดนหวดคืนครับ มา ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ อภิสิทธิ์ครับ โอ้โห ลงล่าง เอาขึ้นบน ลงล่าง ล่างสลับบน แล้วก็แม่ ว่ายังไงครับ จบข่าวเลยครับ
ปิดเกมเลยครับไม่ไหวจริงๆครับ โอ้โหเพราะอภิสิทธิ์นี่ เล่นรัวอาวุธเข้าใส่เลยครับ เรารู้นะครับว่าคู่ต่อสู้นั้น มีจุดอ่อนอยู่ตรงไหนครับแล้วก็ย้ำลงไปตรงนั้นครับ แต่ย้ำแต่ละดอกแต่ละทีนี่ต้องบอกว่าโอ้โห แรงแรงเนื้อเนื้อเน้นๆครับ โอ้โหแกยังเดินได้ครับ ใจแกสู้จริงๆครับ เอาละครับมาดูภาพช้าจุดเกิดเหตุครับนี่ครับทักทายเขาก่อนเลยครับ อภิสิทธิ์เลย จัดให้ครับดูครับโอ้โห ถอนรากถอนโคนเลยครับมาอีกแล้วครับ เตะไม่ยั้งเลยครับต้องบอกว่าภาษามวยบอกเตะไม่ยั้งครับ ลงไปนั่งตีแปลงเลยครับไม่ใช่นอนตีแปลงนะครับ
By the way of knockout in the second round, and the winner of the red corner, APISIT CHOKDEE MUAYTHAI.